มันอยู่ไหนอะ เอาวิ่งเลยเอาวิ่งเลยวิ่งเลย ไปผม ไอ้เหี้ยมันวิ่งได้แค่นี้อะไรครับเนี่ย
โปรดโยมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์ปิดจนมิดมาตรการโอ้โหฉันตอนเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิแล้วค่อยลุกกินเพลเก็บมาม่าไว้กินตอนเย็นดึกๆก็เลยตัดเย็นตะโพดื่มสุรากล่าวหากัน
ดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผม SUNBOWL นะครับผมวันนี้เพื่อนๆก็อยู่กันในเกม I The Holler Game นะครับผมนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น อีกระสือนะครับผมซึ่งผมจะออกจากบ้านคฤหาสน์นี้นะครับผมนะโอเคครับผมนะฮะซึ่งเราจะไม่ได้มาแบบปกตินะครับผม ฝันร้ายไปเลยนะครับผมนะฮะโอเคครับเพื่อนๆเราไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับผม Let's go โอเคครับผมนะฮะ นะ มันมาไวเกิน มาไวมากๆเลย ไวแบบไวเหี้ยๆเลยอะ กระสือน่าจะมามีประมาณแบบว่า 8-9 ตัวอะไรอย่างงี้นะครับผม โอเคครับผม โอเค ได้เดี๋ยวดูก่อน โอ้โหมันมาแล้วท่านผู้ชม โอเคตอนนี้มันขึ้นข้างบนนะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปห้อง ตอนนี้เราอยู่ชั้นกลางเราก็ต้องระแวงโอ้โหมันมาแล้วอ่ะ เฮ้ยมันมาแล้วอ่ะเฮ้ยอะไรนะครับเนี่ยเฮ้ย ท่านผู้ชมครับ ฝันร้ายนี่มันน่าจะยากเกินไปสำหรับผมไหมหรือ ไม่หรอกมั้ง โอเคตอนนี้มันอยู่ข้างล่างแล้วนะครับผม ไปครับผมนะ โอเค ปึ๊บ มาละท่านผู้ชมโอ้โห ครับผม ไปครับผมนะฮะ โอเคไม่มีอะไรนะครับผม ตอนนี้มันอยู่ข้างไหน โอเคตอนนี้มันลงมาแล้วนะครับผมนะฮะ ซึ่งมันมาไวมากเลยผมอยากจะบอกนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกกลัวแบบกลัวสัสๆเลย ตอนนี้ผมได้ยินเสียงมันดังมากเลยท่านผู้ชม พอดีมันอาจจะได้ยินเสียงข้างๆ เสียงรบกวนหน่อยนะท่านผู้ชมนะครับผม เพราะว่า บ้านผมมีงานกฐินนะ เดี๋ยวประมาณ 11 โมงเนี่ยผมก็จะไปกินกฐินกันนะท่านผู้ชม เอ้ย กูไปกินคนเดียวดิ มันอยู่ไหนอะ เอาวิ่งเลย เอาวิ่งเลย วิ่งเลย ไปผม ไอ้เหี้ย มันวิ่งได้แค่นี้อะไรครับเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวผมเริ่มใหม่เลยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะฟาร์มของ คือฟาร์มมันไม่ทันอยู่แล้วแหละ มันมาไวมาก เดี๋ยวผมจะเร่งฟาร์มของอะไรอย่างงี้นะครับผมนะฮะ โอเค เราได้ของมาแค่นี้ก็ พอใจละนะครับผม นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะฟาร์มอะไรให้หมดก่อนนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ผมก็ จะฟาร์มให้หมดก่อนเลย โอเค เราได้เลื่อยมา เก็บ โอเค โอเค ได้มา1ถุง เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมว่าผีมันอยู่ตรงไหน ตอนนี้ผีลงไปชั้นล่างแล้ว โอเค ชั้นล่างที่อะไร ชั้นกลาง ไอ้สัตว์ หาแล้วท่านผู้ชม โอ้ my god มันจะไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละ มันก็น่ากลัวอยู่นะ ระดับหนึ่ง ปึ๊บ เดี๋ยวเราเข้าห้องนี้ก่อน เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะไปชั้นบนนะครับผมนะ ตอนนี้ผีไปชั้นล่างนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะไปชั้นบนเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งจะสวนทางกับผีนะครับผมนะ โอเคครับผม และถุงอ่ะมันก็จะหายากขึ้นนะท่านผู้ชม ผมดูทรงแล้ว แต่มันก็น่าจะไม่ยากหรอกนะ เพราะว่าคนเทพๆอย่างผมเนี่ยหาได้สบายๆ ไม่มี โอเค ได้9ถุง ได้มา9ถุงถือว่าดีแล้ว โอเคครับผม ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีเลยใช่ไหม เปิดดูก่อน โอเค ตอนนี้ผีอยู่ชั้นกลางนะครับผมนะ ตอนนี้เราหายห่วงได้เลย นะครับผม แต่ก็กลัวอยู่ดีนะ เดี๋ยวผัวแม่งโผล่มาตรงหน้าเราทำไงครับผม โอเค โอ้โห เสียง ใช่แน่นอน เก็บก่อน ไป เราได้11ถุงแล้ว เราไม่อยากจะย่อท้อท่านผู้ชม ฉันรู้สึกอึดอัดจัง ฉันแทบหายใจไม่ได้เลย โอเค เหมือนเขาเราก็จะน่าจะทรมานอยู่แล้วนะ อุ้ย ห้องนี้มี2ถุง สวยยอด อันนี้ห้องวาร์ป ดูเหมือนรูปภาพของเด็ก ไอ้เหี้ยก็น่าจะรู้ว่าเด็กมันวาด โอเคครับผม ดูเขาทำไมนะ โอ้ยเหี้ยผีมาแล้ว โอ้ โอเค มันมาตรงที่ผมอยู่นะท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้มันอยู่ชั้นกลาง ตอนนี้มันเที่ยวเล่นอยู่ชั้นล่าง เดี๋ยวผมจะรีบลงไปชั้นกลางก่อนนะ อีก12ถุงเอง 12ถุง จะไม่ย่อท้อท่านผู้ชม ผมจะผ่านให้ได้ ปึ๊บ เก็บถุงก่อน ได้20ถุงแล้วท่านผู้ชม และผีก็มา 25 ถุงแล้ว 26
Run.
ไปผมวิ่งเลยไอ้สัตว์แม่แย่นะหอยอ่ะ ไวเกินไปไวไปไวไปไวไป วิ่งอยู่ครับเนี่ยผมวิ่งอยู่วิ่งอยู่ เพื่อนๆหวังว่าจะชอบกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไอ้สัตว์เอ้ยท่านผู้ชมผมเกือบจะแบบว่าหนีแล้วอ่ะท่านผู้ชมผมเกือบจะผ่านแล้วอีกแค่4ถุงเองอ่ะท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยวผมก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ